อันนี้ผมทอนที่60 บาท ขอน้ำใจจ้า มันจะรสจัดกว่าทอดมันมันจะคล้ายๆกัน
เป็นเหมือน เป็นเหมือน เป็นเหมือนทอดมันปกติ
มันไม่ปกติดิของพี่มันพิเศษ
ไม่เป็นไรเอา 20 บาท
ลอง เออไม่เป็นไรก็กินก่อนสิ
เปล่าผมซื้อให้คนอื่น
เออก็ข้าจะให้เองกินเนี่ย
ปลาเห็ดมันจะเป็นปลาสับ
มันจะเผ็ดหน่อยลูกเออมันจะรสจัดมันจะเผ็ดกว่าทอดมัน
รสชาติมันจะนั่น
อร่อย
เอออันนี้มันจะเป็นปลาสับอ่านได้นะ
ถ้าทอดมันมันจะเป็นปลาขูด
20 บาทนะโอเคครับ
ตกไปได้วันเดียวเนี่ยนะ นี่ยกที3 โลเลยนะกินไม่ได้แล้วไม่สบาย
สวัสดีค่ะปลาเห็ดร้อยตอกชุดละ20 บาทค่ะ
เอาสามชุด
สามนะได้ค่ะสักครู่นะคะ อ่า
เอาพี่ไปซื้อจ่ายตังค์เขา
ระวังน้ำมันกระเด็นนะครับวัยรุ่น
พี่ไอติมมาจ่ายตังค์เขาเออ
<laughs>
พอเดิน
อันนี้สามพวง60 บาทครับ
ไปเอาไปห้าชุดเลย เอาก็
เธอเอาแบงค์พันมาขู่เราเหรอ
แยก แล้วก็เอาอีกสองชุดเอาอีกสองชุดค่ะ
ฮะ อีกสองชุดชุดละกี่พวงดี อีกสองพวง
สองเอ้ยเพื่อนเอาสองพวงเอาอีกสองพวง
ก็เป็นห้ารวมนู้นด้วยโอเคครับ
เป็นห้า
แม่มี ไหม ถ้ามีทอนเขา900แป๊บนึงนะครับ
แม่จะไปกินข้าวที่ไหน ส้มตำอ่ะ
ไปกินตามร้านก็ไม่รู้ร้านตรงไหน
อ่ะหนูไม่รู้เพราะหนูไม่ได้เป็นคนที่นี่
ชอบทานอะไรถามได้เดี๋ยวบอกแนะนำให้ ร้านอะไรชอบทานอะไร900พอไหม
แล้วแถบนี้จะมีปลาเผามีก๋วยเตี๋ยวผัดไทย
อ่า อาหารเยอะ
เนี่ยข้างในด้วยจ้ะเนี่ย ตรงส้มตำมาเนี่ย
ส้มตำ
เนี่ยกำลังจะไปร้าน
ยอดไอ้ตรงน้ำตกอะไรนะ
อันนี้ค่ะอีกสองเป็นห้าขอน้ำใจจ้า
ไม้ฝากมาทำให้มาทำชุดให้หลานด้วย
ผมอ่า